นายนาวา จันทนสุรคน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายกิจการสาธารณะและความรับผิดชอบต่อสังคม บริษัท Sahaviriya สตีลอินดัสตรี จำกัด มหาชน หรือ เอสเอสไอ เป็นตัวแทนเครือสหวิริยา มอบเงินจำนวน หนึ่งล้านบาท แก่นายบรรยงค์ วงศ์สกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน สนับสนุน โครงการผลิตกำลังคนเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเหล็กครบวงจร สำหรับใช้ในการจัดการศึกษาใน สี่ สาขาวิชาของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเหล็กและเหล็กกล้าบางสะพาน หรือวิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน โครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือในการจัดการศึกษาร่วมกันระหว่างเครือสหวิริยาและวิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน ในการจัดการศึกษาร่วมกับเครือสหวิริยา ทั้งในด้านวิชาการ วิทยากร การฝึกงาน และประสานด้านการจัดการอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบ ปี